สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับ รูปหล่อคันนี้นะครับ นี่เป็นกระบะสี่ประตูออโต้ของ Ford นะครับ วันนี้มาในรุ่นขายดีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ห้าหก เดือนหลังนี่ขายดีจริงๆนะครับสำหรับตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจริงๆมีจำหน่ายทั้งแคปและ สี่ ประตูนะนะครับ ถ้าเกิดใคร ได้เห็นโฉมหรือว่าดูข่าว Ford กันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ตัว สี่ ประตูมีการปรับ เยอะมากนะครับ ปรับเยอะมาก ในจากตัวปี สองพันยี่สิบสี่ มาเป็นปี สองพันยี่สิบห้า เนาะนะครับ ต่างกับตัวแคปเลยตัวแคปไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาชมตัว สี่ ประตูกัน แล้วก็วันนี้รูปแบบการตกแต่งที่ ลูกค้าเลือกนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเท่นะครับ เท่มากๆนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับ ต้องราคาเต็มจริงๆเนี่ยคือ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะ ไม่ใช่ เจ็ดเก้าเก้า นะ ราคาเต็มคือ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เจ็ดเก้าเก้า เนี่ยมันคือราคาโปรโมชั่นนะ บางคนบอกซื้อสดได้ เจ็ดเก้าเก้า ไหมนะครับ ถ้าเป็นรถนะครับที่ ลงใหม่ warranty ครบผมบอกเลยไม่ถึงแน่นอนนะครับ ไม่ถึงแน่นอน ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับ อ่ะอย่างนั้นเราก็ต้องแยกกันเนาะ ราคาพิเศษ เอ่อราคาเต็มดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออะไรยังไงนะครับ แต่ก็สามารถสอบถามพูดคุยได้นะครับอ่ะเราจะได้รู้นะว่าแบบไหนคุ้มค่าเราที่สุดก็ พิมพ์รายละเอียดมานะครับ หรือถ้าเกิดใครเร่งด่วนก็โทรมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทรดีไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วครับ นี่พระเอกของเรานะครับ New Ford Ranger นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตู เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ เป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะครับ เกียร์ออโต้ Ford ก็เล่น manual หรือ semi auto ได้นะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ วันนี้มาในสีเทานะครับ รถมีจำหน่ายสีสีนะครับ ถ้าตามเอกสารนะ แต่เคยเห็นจริงๆก็ สามสีนะครับ ผมไม่เคยเห็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นอกจากที่เขาเอาไป test โชว์ไปถ่ายทำกันนะครับ รถลงขายผมยังไม่เคยเห็น ผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับ แต่มันต้องมีแหละนะครับ แต่ที่เห็นเลยเนี่ยก็จะมีเทาดำขาวนะฮะอ่ะแล้ววันนี้มาในสีเทาครับอ่ะเดี๋ยวมามาดู ชุดแต่งนะครับอ่ะวันนี้มาด้านบนอ่ะก่อนก่อนไปรับชมต้องกราบขออภัยก่อนนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอล้างส่งมอบนะครับ ก็มารีวิวก่อน รถคันนี้นะครับสกู๊ปนี่ติดสกู๊ปที่ฝากระโปรงนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นสกู๊ปทรงนี้เลยนะครับนี่มีนะครับเป็นสกู๊ปที่เป็นทรงสั้นนะครับอ่าเป็นทรงสั้นแล้วก็แนบเนาะอันนี้เป็นสกู๊ปของ Victor นะครับอันนี้เห็นไหมจริงๆกับ Victor เขามีของเขาหมดนะสกู๊ปเขาก็มีเนาะ ตัวชุดแต่งครอบฝาท้ายอะไรของเขาเขาก็มีหมดแหละแต่บางทีเราก็จะได้เห็นกันในการที่แบบเอาอันนู้นมาใส่อันนี้อันนี้มาใส่อันนั้นใช่ป่ะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับอ่ะอันนี้ให้เดินดูรอบๆก่อนนะครับอันนี้เป็นสกู๊ปของตัว Victor เลยนะครับนี่นะครับ ถ้าพูดถึงระยะนะ ความสูงมันไม่เกินขอบกระจกนะนะครับอันนี้ที่จะเอามาให้ดูเพราะอะไรนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยไงนะครับเห็นปะ ระยะมันจะไม่เกินขอบกระจกตรงนี้นะก็ไม่บังนะมันไม่ใหญ่ขนาดทรงฟิตเนาะทรงฟิตมันทั้งใหญ่ทั้งเต็มมันใหญ่ขึ้นมานี่เลยนะครับก็เผื่อท่านใดชอบนะครับหรือบางคนบอกใส่ชุดแต่ง Victor กับสกู๊ปทรงฟิตทรง Raptor ทรงอะไรได้ไหมได้นะครับเราเห็นกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะอ่ะก็ชอบแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นนะครับราคามันก็อาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะวันนี้นะครับ ชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกใส่ก็เป็นชุดแต่ง Victor นะครับก็เป็นกระจังหน้านี่ก็เป็นตัว วี สอง เนาะ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนมันก็มีให้เลือกหลายตัว วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับ เลือกจะใส่ม้าไหมนะครับม้าเล็กม้าใหญ่นะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับแต่สีกระจังหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นดำเงานะพวกกระจังตัวที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับราคามันจะสูงกว่ากระจังที่เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี เนาะหรือบางคนเรียกกระจัง Raptor เนี่ยไอ้พวกนี้ราคาจะสูงกว่านะครับแต่ก็มีลูกเล่นเยอะกว่านะครับมีไฟตรงมุมนะครับอ่าที่เพิ่มขึ้นมามีสีที่เป็นสีดำเงามาจากโรงงานเดิมๆเลยเนาะ ไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงกระจังก็สามารถเลือกได้นะจะเอาขาวนะครับหรือจะเอาส้มนะครับไฟตรงนี้ก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นแบบไหน คันนี้ใส่ครอบไฟหน้าด้วยนะครับเป็นสีดำเนาะ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติไฟตัดหมอกนะครับก็ติดตั้งมาจากโรงงานแต่ไฟตัดหมอก เอ็กซ์ แอล เอส จะเป็นฮาโลเจนนะครับเป็นสีเหลืองตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวที่ไฟตัดหมอกมีเหมือนกันนะ สเกิร์ตนะครับเป็น Victor นะนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเบจพื้นฐานปกตินะครับเป็นสีปกตินะบางคนอาจจะแบบโอ้ยเอาเป็นเทาตัดดำเงาหมดเลยหรือจะเอาดำเงาทั้งอันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเรา คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อเดิมๆเนี่ยของ Victor ก็มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเป็นสีดำด้านบางคนอาจจะแบบ โอ้ยพี่ชอบเป็นดำเงานะครับเราก็เปลี่ยนได้เราก็ขึ้นอยู่กับเราเราชอบแบบไหนแล้วก็จัดไปในแบบที่เราชอบนะรถเราเราออกแบบได้นะ ไอ้ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเห็นด้านหน้าอย่างนี้คิ้วล้อดำด้านนะเราก็จะเอาด้านหน้าอย่างนี้คิ้วล้อดำเงาก็ได้อะไรยังไงก็ได้นะครับรถเราก็ละเอียดเราก็ได้ในสิ่งที่ถูกใจอ่ะ นะฮะ ระบบเบรก ระบบเบรกเป็นหน้าดิสนะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะ นะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกเนาะ อันนี้ก็ ใส่แม็กนะครับอ่าใส่แม็กยี่สิบนิ้วนะครับก็เป็นยาง เอ่อ เอ ที นะครับเป็นยางดีเซนติเนาะสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ แก้มตัวนี้ก็เป็นครีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกกับมือเปิดก็เป็นสีดำด้านนะครับ อ่าคันนี้ติดตั้ง ราวหลังคาเข้าไปตัวนี้เป็นราวหลังคาแต่งนะครับก็ได้ให้ความเท่นะครับให้ความสวยงามนะครับอ่าดูแบบทะมัดทะแมงขึ้นดูสปอร์ตขึ้นก็แล้วแต่คนจะมองว่ามองเป็นแบบไหนนะครับแต่สิ่งที่แน่ๆต้องรู้กันนะคืออันนี้คือของแต่งนะครับเมื่อมันมีคำว่าของแต่งนะฮะอย่างนั้นมันโหนไม่ได้เพราะมันไม่ได้เจาะจริงๆมันเอา สาม เอ็ม แปะแล้วก็ยิงซิลิโคนเห็นไหมเนี่ยดำๆเนี่ยนะครับอย่างนั้นมันโหนจริงไม่ได้นะครับติดไว้เท่ๆได้เนาะอย่าไปโหนบางคนมีน้ำหนักไปโหนนั้นหลุดมาทั้งอันเนี่ยนะครับหัวล้างข้างแตกอีกนะครับแต่ไม่ได้สวยแหละนะ ของแต่งกับของแท้ต่างกันเยอะไหมต่างกันเยอะนะครับราคาต่างกันประมาณห้าเท่าอะครับนะก็ก็ต้องดูเอานะครับอันนี้ก็แจ้งนะฮะ บางทีเราเลือกในแบบที่เราชอบแบบบางคนบอกว่าพี่ยังไงพี่ก็ไม่โหนเอาก็ติดของแต่งก็ได้นะมันก็ save เงินถูกไหมล่ะนะครับก็เอาที่มัน โอเคอะนะครับเงินเราเนาะนะครับว่าเราจะแต่งแบบไหน ฟิล์มนะครับก็เป็นฟิล์มเซรามิกเนาะคันนี้ไม่ใส่ ไม่ใส่กันสาดนะครับ เบ้ารองมือเป็นสีดำด้านนะครับก็กันรอยเล็บรอยเครื่องประดับไปโดนตัวรถเนาะคันนี้ติดสติกเกอร์นะครับรถสีเทาส่วนใหญ่ก็จะติดสติกเกอร์เทาอ่อนแบบนี้แหละครับ นี่ แบบนี้ ใส่ครอบฝาถังด้วย เป็นสีดำบันไดเหยียบนะครับ <coughs> ขอโทษครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมานะครับ ใส่ roll bar ทรงปืนของ OUTLANDER นะครับนี่ตัวนี้มีไฟ คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะเป็นไฟแต่งบางคนถามสังเกตไงสังเกตตรงนี้เนี่ย เป็นไฟแต่งเดี๋ยวนี้ของแต่งเขาก็มีทำเป็นตัวหนังสือนะแต่ตรงข้างบนไม่เหมือนกันนะ อ่ะใส่ครอบไฟนะครับเป็นสีดำแบบนี้ มาดูด้านหลังนะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีกล้อง เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมีกล้องถอยนะฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดครอบฝาท้ายเข้าไปนะครับครอบฝาท้ายเนี่ยเดิมๆมันจะเป็นดำด้านเนาะคันนี้ก็ทำตัวหนังสืออย่างเดียวให้มันเป็นดำเงาใครจะทำตัวหนังสือเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ จะทำพื้นเทาตัวหนังสือดำเงาก็ได้นะครับหรือจะกลับสีอะไรยังไงก็แจ้งได้สติ๊กเกอร์คำว่า Ranger ก็เป็นสีเทานะครับแล้วก็คันนี้ใส่ กันชนหลังเหล็กนะครับนี่ นะมีห่วงโอเมก้ามีไฟถอยนะครับก็นี่ขึ้นอยู่กับชอบนี่ก็ดูดุดันนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับปีสองพันยี่สิบห้าก็เป็นเบาะหนัง อ่าเป็นเบาะหนัง อ่า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็จอเรือนไมล์แปดนิ้วจอกลางสิบนิ้วนะครับจอกลางนี่ก็เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับอ่ะแล้วก็ตัวรถเนี่ยก็รองรับ Ford Pass รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะ มีโหมดการขับขี่นะครับตัวนี้มีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะมีโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนะครับทุกโหมดก็ใช้ตามสถานการณ์แหละใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Euro ไฟว์ก็จะเป็น Auto Start Stop มีมานะฮะแต่ว่าของ Ranger เนี่ย Euro ไฟว์ไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue เหมือนพวก Raptor หรือ Everest นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ